ให้ตายนั่นเขา วิกเตอร์ ครัม
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับสถานีคุณทุกอย่างกับช่อง Vazup นะครับและในวันนี้ครับเราจะขอพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับหนุ่มหล่อแห่งบัลแกเรียที่ครั้งหนึ่งเขาเคยทำให้หัวใจของสาวๆอ่อนระหยระแรงกันมาแล้วอย่างวิกเตอร์ ครัมและในวันนี้แหละครับเราจะมาทำความรู้จักกับเขากันและข้อมูลที่ผมได้รวบรวมมาถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย วิกเตอร์เขาเกิดมาในตระกูลของคำในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก เขาเติบโตมาอย่างสมบูรณ์แบบที่บัลแกเรียและเขายังเป็นคนสุดท้ายที่ได้ครอบครองไม้กายสิทธิ์จากร้านเกโกโลวิชหนึ่งในช่างทำไม้กายสิทธิ์ชื่อดังและยังเป็นอีกหนึ่งคนครับที่เคยครอบครองไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์มาอีกด้วยกลับมาที่วิกเตอร์ ครัมครับเขาก็ยังได้เข้ารับการศึกษาที่เดิมสแตงซึ่งครั้งหนึ่งครับโรงเรียนนี้เคยเป็นโรงเรียนของจอมพ่อมดวายร้ายอย่างเกลเลตกินเดวอลอีกด้วยในขณะที่นักเรียนคนอื่นๆนั้นคิดว่าสัญลักษณ์ที่ครั้งหนึ่งเกลเลตกินเดวอลเคยได้ทำเอาไว้เป็นสัญลักษณ์ประจำโรงเรียนแต่สำหรับวิกเตอร์ ครัมครับมันก็เป็นแค่ตาสัญลักษณ์ของอาชญากรคนหนึ่งเท่านั้นเพราะเกลเลตกินเดวอลเขาเป็นคนที่สังหารปู่ของวิกเตอร์ ครัมด้วยตัวเองต่อมาเราจะได้รู้ว่าเขาเป็นหนึ่งคนครับที่มีทักษะฝีมือการเล่นควิดดิชเป็นอย่างมากเขาถือได้เลยว่าเป็นซีกเกอร์มือดีที่อายุน้อยที่สุดเลยก็ได้เพราะเขาได้รับการคัดเลือกให้เป็นซีกเกอร์ประจำชาติบัลแกเรียโดยวัยอายุเพียงแค่ สิบแปด ปีเท่านั้นแม้ว่าเขาจะยังเรียนอยู่แต่เขายังสร้างผลงานได้มากมายครับอีกทั้งเขายังได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางอีกด้วยและในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ เขาได้เข้าร่วมการแข่งขันควิดดิชเวิลด์คัพและช่วยผลักดันให้ทีมไปถึงการแข่งขันในรอบสุดท้ายซึ่งคู่แข่งขันของเขาในตอนนั้นเป็นทีมไอริชและด้วยทักษะการเล่นที่มีมากมายของวิกเตอร์มันช่วยให้เขาสามารถหลอกล่อซีกเกอร์ของทีมไอริชต้องตกลงจากไม้กวาดและถลายลงสู่พื้นดินอีกด้วยแม้ว่าเขาจะมีทักษะที่ดีมากแค่ไหนแต่ก็ยังไม่สามารถตามคะแนนของทีมไอริชได้ทันการแข่งขันในตอนนั้นมีเพียงการแข่งขันที่ยืดเยื้อเท่านั้นทำให้วิกเตอร์ ครัมตัดสินใจรีบตามหาลูกโกลเด้นสนิชเพื่อจบเกมในทันทีแน่นอนว่าสุดท้ายแล้วครับเขาตามหามันจนเจอและสามารถคว้ามันไว้ได้สำเร็จแต่ในขณะนั้นเองในขณะที่เขากำลังคว้าลูกโกลเด้นสนิชอยู่ลูกบัตเจอร์ก็พุ่งมาหาเขาด้วยความเร็วมหาศาลพร้อมกับชนเข้าใบหน้าของวิกเตอร์ ครัมอย่างจังทำให้จมูกของวิกเตอร์ ครัมนั้นหักในทันทีอย่างไรก็ตามเขาสามารถคว้าลูกโกลเด้นสนิชเอาไว้ได้แต่ด้วยคะแนนที่ตามอยู่นั่นเองทำให้ทีมบัลแกเรียต้องพ่ายแพ้ไปและได้รางวัลรองชนะเลิศในที่สุดแต่เดี๋ยวนะ เอ๊ะทำไมคว้าลูก Golden Snitch ได้แล้วทำไมถึงยังแพ้อยู่ล่ะงั้นเราจะขอพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับกีฬาควิดดิชกันแบบคร่าวๆเลยละกันครับการแข่งขันกีฬาควิดดิชนั้นจะต้องมีทั้งหมดสี่ตำแหน่งพร้อมกับผู้เล่นทั้งหมดอีกเจ็ดคนที่สำคัญกับเกมนี้และตำแหน่งเหล่านั้นก็คือสาม Chaser สอง Beater หนึ่ง Keeper และหนึ่ง Seeker และอุปกรณ์ในการแข่งขันก็มีลูกคอฟเฟิลหนึ่งลูก bludger สองลูก Golden Snitch อีกหนึ่งลูกเราจะมาทำความรู้จักกันแบบง่ายๆเลยนะครับการแข่งขันควิดดิชนั้นจะมีห่วงอยู่สามห่วงครับผู้เล่นตำแหน่ง Chaser สามคนนั้นจะต้องคว้าลูกคอฟเฟิลยัดเข้าไปในห่วงและได้รับคะแนนสิบคะแนนโดยที่มี keeper คอยป้องกันรักษาประตูไม่ให้โดนทำแต้มแต่มันไม่ง่ายอย่างนั้นครับพอมีลูก bludger ทั้งหมดสองลูกที่คอยพุ่งชนใส่ไม้กวาดเพื่อทำให้คนในทีมที่โดนชนนั้นร่วงลงสู่พื้นดังนั้นต้องมี beater ทั้งหมดสองคนที่คอยป้องกันลูก bludger จากคนอื่นๆโดยใช้ไม้ครับหวดลูก bludger นั้นให้มันออกจากระยะแต่เกมก็ยังดำเนินต่อไปเรื่อยๆครับจนกว่า Seeker จะสามารถคว้าลูก Golden Snitch ได้และจบเกมการแข่งขันในที่สุดพร้อมกับคว้าคะแนนไปทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนแต่ถ้าหากว่าไม่มีใครสามารถคว้าลูก Golden Snitch ได้เกมก็จะยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆเคยมีสถิติเอาไว้ว่าเกมที่นานที่สุดยาวนานถึงห้าเดือนเลยนะครับในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ นั่นจึงทำให้วิกเตอร์ ครัมที่สามารถคว้าลูก Golden Snitch ได้เกมจึงจบลงครับแต่คะแนนของทีมไอริสที่มีมากกว่าทำให้ทีมบัลแกเรียต้องพ่ายแพ้ในการแข่งขันควิดดิชเวิลด์คัพในครั้งนี้หลังจากนั้นนะครับเราจะได้เห็นวิกเตอร์ ครัมในการแข่งขันการประลองเวทไตรภาคีที่เขานะครับเป็นตัวแทนของเดิมสแตงที่มาพร้อมกับเหล่าตัวแทนของโรงเรียนของเขาโดยมีอาจารย์ใหญ่เป็นอีกอร์คาคารอฟที่เขาเข้ามาร่วมการแข่งขันที่ฮอกวอตส์ในครั้งนี้ในวันที่สามสิบตุลาคมแน่นอนครับการมาของเขานั้นทำให้สาวๆในโรงเรียนต่างคลั่งไคล้กับเขาเป็นอย่างมากยกเว้นเพียงแค่เฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์วิกเตอร์ ครัมขอป้อนชื่อของตัวเองลงไปในถ้วยอัคนีเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันครับแน่นอนครับว่าเพื่อเกียรติยศชั่วนิรันดร์และเพื่อชื่อเสียงของโรงเรียนของเขานั่นเองและเขาก็ได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนในครั้งนี้ด้วยเขาไม่มีความคิดเห็นใดๆเลยครับเกี่ยวกับผู้ร่วมการแข่งขันรวมไปถึงแฮร์รี่ที่เขามีอายุน้อยกว่าเกณฑ์ปกติแต่เขากลับมองว่าแฮร์รี่ก็เป็นเพียงแค่ผู้ร่วมแข่งขันคนหนึ่งเท่านั้นเพราะเขามุ่งมั่นที่จะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ก่อนการแข่งขันครับวิกเตอร์ก็ได้รับการเข้าตรวจสอบไม้กายสิทธิ์จากโอลิแวนเดอร์และยังให้สัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆกับรีตาสกิตเตอร์อีกด้วยถึงแม้ว่าจะเป็นข่าวของแฮร์รี่ซะส่วนใหญ่ก็เถอะแล้วก็บทความของเขาก็ไปอยู่ในบทท้ายๆเท่านั้นและชื่อของเขาก็แค่สะกดผิดก็แค่นั้นแต่ถึงยังไงครับวิกเตอร์ ครัมก็ไม่สนใจอะไรอยู่ดีเพราะเขาสนใจเพียงแค่การแข่งขันและก็ห้องสมุดทำไมถึงเป็นห้องสมุดล่ะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าเฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์ไงครับเขาไปที่ห้องสมุดทุกวันเลยฮะด้วยความตั้งใจที่เขาอยากจะเข้าไปคุยกับเธอแต่แหมหัวใจบัลแกเรียหนุ่มในตอนนั้นยังไม่ค่อยกล้าสักเท่าไหร่ต่อมาในวันที่ยี่สิบสี่เมื่อการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นก่อนหน้านี้ครับเขาได้รู้ว่าภารกิจของเขาคืออะไรเขารู้มันมาจากอีกอร์คาคารอฟเรื่องมังกรทำให้เขาเตรียมการบ้านมันเป็นอย่างดีกับพันจีลูกไฟเมื่อเขาเข้าสู่ arena การแข่งขันวิกเตอร์ ครัม สามารถจัดการมันด้วยคาถา Conjunctivitis ที่เป็นคำสาปทำให้มังกรพันจีลูกไฟตาบอดและทำให้เขาสามารถคว้าไข่มังกรมาได้สำเร็จแต่ด้วยตาของมังกรที่มันตาบอดนั้นทำให้มันหวดหางของมันครับจนไปโดนไข่ทำให้ไข่มังกรได้รับความเสียหายส่งผลให้คะแนนของวิกเตอร์ ครัมนั้นตกไปอยู่อันดับสี่เท่ากับแฮร์รี่หลังจากนั้นครับในเทศกาลคริสต์มาสมันเป็นงานเลี้ยงเต้นรำที่กำลังจะเกิดขึ้นถ้าหากขึ้นชื่อว่างานเลี้ยงเต้นรำแล้วล่ะก็แน่นอนครับว่ามันต้องไปกันแบบเป็นคู่และวิกเตอร์ ครัมตั้งแต่เข้ามาครับเขาไม่เคยชายตามองผู้หญิงคนไหนเลยนอกจากเฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์เขาจึงรวบรวมความกล้าที่สุดเท่าที่เขามีในชีวิตนี้เพื่อเข้าไปขอเธอให้เธอเป็นคู่เต้นรำของเขาในครั้งนั้นแน่นอนครับว่าเธอขานรับเขาไปอีกทั้งพวกเขาก็ยังมีเวลาร่วมกันเล็กๆน้อยๆกันอีกด้วยครับในช่วงเย็นเฮอร์ไมโอนี่เธอมักจะสอนเขาให้ออกเสียงชื่อเธอให้ถูกต้องแต่มันก็ยังไม่สำเร็จครับหลังจากงานเลี้ยงเต้นรำการจับคู่ของเขาและเฮอร์ไมโอนี่ทำให้รอนแอบไม่พอใจอยู่เล็กๆน้อยๆครับรอนหาว่าเฮอร์ไมโอนี่ไปคบหากับพวกศัตรูคู่แข่งและแน่นอนว่าความรู้สึกของวิกเตอร์ ครัมที่มีต่อเฮอร์ไมโอนี่นั้นมันมากพอจะทำให้เฮอร์ไมโอนี่กลายเป็นตัวประกันในการแข่งขันภารกิจที่สองเมื่อการแข่งขันภารกิจที่สองเริ่มต้นขึ้นไม่มีข้อมูลแน่ชัดว่าเขาเอาข้อมูลนี้มาจากไหนครับว่าเขาต้องดำน้ำอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงแต่เขาเลือกที่จะแปลงร่างเป็นฉลามแค่ส่วนหัวและมันก็ใช้งานได้เป็นอย่างดีเลยครับในการพาเขาไปหมู่บ้านของเหล่านางเงือกแห่งทะเลสาบฮอกวอตส์อย่างไรก็ตามครับมันก็สามารถพาเขาไปได้ถึงที่นั่นแต่ฟันของเขาในร่างฉลามนั้นมันไม่เพียงพอต่อการกัดเชือกให้ขาดได้ทำให้แฮร์รี่ที่อยู่ข้างๆนั้นเกิดอาการเป็นห่วงเพื่อนเขาครับทำให้เขาจึงหยิบหินก้อนที่ขรุขระขึ้นมาแล้วมอบให้กับวิกเตอร์ ครัมเพื่อให้เขาใช้ในการตัดเชือกที่มัดอยู่และพาเฮอร์ไมโอนี่มุ่งสู่ผิวน้ำได้สำเร็จหลังจากที่พวกเขากลับมาสู่พื้นดินวิกเตอร์ ครัมเข้าไปสารภาพรักกับเฮอร์ไมโอนี่ว่าเขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับผู้หญิงคนไหนมาก่อนเลยมีเพียงแค่คนคนเดียวเท่านั้นก็คือเธอเฮอร์ไมโอนี่เขาจึงขอให้เธอไปเยี่ยมเขาบ้างที่บัลแกเรียในช่วงฤดูร้อนถึงยังไงครับเชื่อไหมครับว่าวิกเตอร์ ครัมครับเคยอิจฉาแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยนะครับเนื่องจากแฮร์รี่ที่มีความใกล้ชิดกับเฮอร์ไมโอนี่มากมากจนทำให้เขาคิดว่าทั้งสองคนแอบมีความสัมพันธ์มากกว่าเพื่อนกันหรือเปล่าแต่ถึงยังไงครับก่อนภารกิจที่สามจะเริ่มต้นขึ้นวิกเตอร์ ครัมก็มีโอกาสได้คุยกับแฮร์รี่พอตเตอร์เขาพาแฮร์รี่ไปอีกด้านหนึ่งของเขาวงกตเพื่อถามความสัมพันธ์ของเขาที่มีกับเฮอร์ไมโอนี่อีกทั้งยังมีบทความที่ริต้าสกิตเตอร์เคยเขียนเอาไว้อีกมันยิ่งทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจกับเรื่องนี้แน่นอนครับว่าแฮร์รี่รีบปฏิเสธเขาในทันทีเลยครับเพราะเขาคิดกับเฮอร์ไมโอนี่เป็นแค่เพื่อนเท่านั้นและมันจะไม่มีอะไรมากกว่านี้แน่นอนแต่แล้วการสนทนาของพวกเขาก็ต้องถูกขัดจังหวะลงครับโดยการมาของบาร์ทิเมียสเขาที่ในตอนนั้นเขามาในสภาพที่ค่อนข้างจะไม่ดีสักเท่าไหร่เขากำลังตามหาดัมเบิลดอร์อยู่ครับและเขาก็หายตัวไปหลังจากนั้น เมื่อภารกิจที่สามเริ่มต้นขึ้นวิกเตอร์ก็ได้เข้ามาในเขาวงกตและเริ่มตามหาถ้วยรางวัลแต่ไม่นานครับเขาก็ต้องคำสาปสะกดใจจากบาร์ตี้เคาจูเนียร์ที่อยู่ในร่างของอลัสเตอร์มูดดี้ที่เขาควบคุมให้วิกเตอร์ ครัมโจมตีเซดริกดิกอรี่ด้วยคำสาปกรีดแทงแต่โชคดีที่แฮร์รี่พอตเตอร์ได้เข้ามาช่วยเอาไว้และเข้ามาหยุดวิกเตอร์ ครัมไว้ด้วยคาถาสตุเบฟาย หลังจากจบการแข่งขันครับมีหนึ่งในตัวแทนถูกสังหารนั่นก็คือเซดริก ดิกอรีและต่อมาวิกเตอร์ก็เข้าร่วมงานอำลาอาลัยแก่เซดริกหลังจากนั้นพวกเดิมสแตงก็ออกจากฮอกวอตส์ในวันถัดมาโดยก่อนจะจากกันวิกเตอร์ก็ได้ไปอำลาเฮอร์ไมโอนี่เป็นการส่วนตัวและแจกลายเซ็นให้กับรอนพร้อมกับแสดงความเสียใจให้กับแฮร์รี่เรื่องของเซดริกหลังจากนั้นครับในปี หนึ่งเก้าเก้าหก เชื่อไหมครับว่าวิกเตอร์ ครัมก็ได้โผล่มาในการ์ดกบช็อกโกแลตด้วยนะครับในช่วงสงครามพ่อมดแม่มดครั้งที่สองวิกเตอร์ก็ได้มาร่วมงานแต่งของเฟอร์เดลากูตามคำเชิญของเฟลอร์และเขาก็ยังสังเกตเห็นว่าเซโนฟิเลียส เลิฟกูดเขาสวมสัญลักษณ์ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเครื่องหมายของเกลเลตกินเนวอลนั่นจึงทำให้เขามีบทสนทนาด้วยกันเล็กๆน้อยๆครับและวิกเตอร์ก็ยังมีโอกาสได้พบเฮอร์ไมโอนี่อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับในงานนี้เขาดีใจเป็นอย่างมากเลยครับที่เขาได้เห็นเธอแต่รอนครับเมื่อเห็นเช่นนั้นแล้วเขาจึงเกิดอาการหึงครับรีบดึงเฮอร์ไมโอนี่กลับมาที่ฟอร์ในทันทีเลยครับจากเหตุการณ์นั้นเองทำให้วิกเตอร์แอบหัวใจสลายอยู่เหมือนกันครับเมื่อรู้ว่าทั้งคู่มีความรู้สึกดีๆให้กันและกันหลังจากนั้นครับวิกเตอร์ก็มาเจอกับแฮร์รี่พอตเตอร์ซึ่งในตอนนั้นนะครับไม่ใช่แฮร์รี่จริงๆหรอกครับเขาเข้าไปคุยกับแฮร์รี่ในตอนนั้นว่าจินนี่ในวันนี้เธอสวยมากจริงๆก่อนที่เขาจะพูดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวของเขาเองว่าถึงแม้ว่าจะสามารถเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากในกีฬาระดับโลกอย่างควิดดิชแต่มันไม่มีความหมายอะไรเลยถ้าหากแม้แต่ใจผู้หญิงคนหนึ่งที่ตัวเองชอบก็ยังไม่สามารถพิชิตได้เลยหลังจากนั้นวิกเตอร์จึงตัดสินใจอยู่ในภาพลักษณ์ของชายหนุ่มที่เข้มแข็งและเป็นเพื่อนที่แสนดีที่สุดให้กับเฮอร์ไมโอนี่หลังจากนั้นครับเราจะได้รู้ว่ากระทรวงล่มสลายจากการโจมตีของผู้เสพความตายและพวกมันบุกเข้ามาในงานแต่งครั้งนี้ด้วยทำให้วิกเตอร์ ครัมมีบทบาทในการช่วยกลุ่มภาคีนกฟีนิกซ์ในครั้งนี้เพื่อปกป้องแขกที่เข้ามาร่วมงานแต่งอย่างไรก็ตามครับไม่มีใครถูกฆ่าในการโจมตีในครั้งนี้หลังจากจบสงครามครับวิกเตอร์เขาได้เป็นนักกีฬาควิดดิชมืออาชีพประจำทีมชาติบัลแกเรียอย่างเต็มตัวและเขาก็ยังได้เข้าร่วมการแข่งขันควิดดิชเวิลด์คัพครั้งที่ สี่ร้อยยี่สิบสี่ แต่แล้ววิกเตอร์ก็ต้องพบกับความล้มเหลวครับเมื่อลอยาซีเกอร์ประจำชาติทีมอียิปต์เธอสามารถนำทีมของเธอคว้าชัยชนะเหนือบัลแกเรียไปได้ด้วยคะแนนถึง สี่ร้อยห้าสิบต่อ สามร้อย ทำให้วิกเตอร์ ครัมรู้สึกถอนใจครับและขอตัวอำลาจากวงการไปในครั้งนี้แต่อย่างไรก็ตามครับความทะเยอทะยานของเขาก็ยังไม่จบเพียงเท่านั้นเพราะเขากลับมาอีกครั้งหนึ่งและพาทีมชาติบัลแกเรียคว้าชัยชนะไปได้ในการแข่งขันควิดดิชเวิลด์คัพในปี สองพันสิบสี่ ที่ในตอนนั้นทีมบัลแกเรียแข่งขันกับทีมบราซิลเป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องราววิกเตอร์ ครัมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub กดระฆังเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ